Free spin โบนัสครั้งนี้นะแบบว่าโคตรคุ้มเลยนะท่านผู้ชมดูครับ มาครับคูณ20แล้วแล้วคิวตกไป1ข้อครับมีชงกระเป๋าลงมาดอกนี้ยังไงยังไงชีวิตหมดแล้วนะชีวิตหมดแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้ยเอาเงินรางวัลรวมไปฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตา224ผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่หน้าเกมของ Galactic Gem สำหรับค่าย PG ครับไปครับ วันนี้ทุนที่200 บาทนะกับห่วงกาแล็กซี่นะฮะไปครับเริ่มที่ bet 10 บาทเปิดเทอร์โบครับไปครับนิ่มๆครับ หายไปครับ20แล้วก็ยังมาแล้วก็แตกโป๊ะไปยังไงมีโชว์กันบ้างโอ้ยอัญมณีแดง มาถึงอัญมณีแดงไปเลยครับท่านผู้ชมดูครับรางวัลเมกาไปครับเขียวราวตามท้องเรื่องครับ310 บาท มาครับโอ้โหมาถึงก็ปังเลยแล้วยังไงแตกดอกนี้ไม่มีชงแล้วนะฮะเอาไม่เป็นไรเอา360กว่าบาทก็ได้ต่อไปได้ bet ไปที่30นะจ๊ะไปครับค่อยๆไปค่อยๆปุยค่อยๆปิงค่อยๆปิงมาครับเอมาจังหวะนี้แตกโผไปแล้วมีชงหรือเปล่าโอ้โห ไม่มาท่านผู้ชมไปกันต่อครับ ไปต่อครับ10 ดอกนี้แล้วแตกโผไปจังหวะนี้มีชงหรือเปล่าไม่มีอีกแล้ว โอ้โหอยากได้อัญมณีเหลืองมากนะท่านผู้ชมน่าจะหนักอยู่นะ ไปต่อนี่เคด้วยว่าแต่โผดอกนี้ไม่มีชงเลยนะครับดวงยังไม่มาครับท่านผู้ชมโอ้แล้วเอดอกนี้ยังไงยังไงโอ้โหปิดแถบไปหนึ่งข้อ เอ10แล้วยังไงอัญมณีม่วงโอ้โหมันเขียวแล้วไงแตกดอกนี้เปิดแถวไปที่เอมาแล้วครับ1คาราเบลแล้วเต็มข้อหรือเปล่ามาดูกันได้หมุนโบนัสครับรู้เรื่องมาแล้วครับหมุน3โบนัสครับท่านผู้ชม นี่ตบไปก่อนเลย1ข้อครับเก็บไปครับคูณ2มาแล้วยังไงต่อมีแตกแล้วเปล่าเจไปครับ1คาราเบลครับ310 บาทแล้วเก็บได้ดอกนี้ครับได้หมุนฟรี3ไป2นะถ้าไม่มีแตกมันก็จะหายไป1ชีวิตนะท่านผู้ชมแต่นี่แตกแล้วก็เก็บไป1ข้อนะเก็บไปเรื่อยๆนะชีวิตยังมีนะท่านผู้ชมมีแตกแล้วเปล่าไม่มีแล้วก็หายไป1เห็นไหมแต่ถ้าแตกแล้วปุ๊บมันอ้าวเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมแตกปุ๊บมาครับชีวิตได้เพิ่มไป1ข้อแน่นอนโบะเข้าไป มาครับภาพสวยนี่หายไป1ชีวิตแล้วยังไงครับมีโชว์กระเป๋า10มาจังหวะนี้มี combo หรือเปล่ามาดูกัน combo ที่2ยังไงยังมีอยู่ครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับขออีกหนึ่งได้ไหมขออีกหนึ่งได้ไหม มาแล้วจังหวะนี้ขึ้นรางวัลไปเลยจ้า วู้672แล้วผู้ชมก้อนโตแล้วได้ชีวิตเพิ่มมัน1ด้วยนะดูชีวิตเพิ่มมัน1แน่นอนเบ้เข้าไปเป็นยังไงล่ะครับได้เพิ่มมัน1พลาดได้อีกรอบหนึ่งนะผู้ชม ไปครับต่อเนื่องครับพี่เจครับโอ้โห ยังปังอยู่ครับต่อเนื่องเลยฮะ เตอคิวมาแล้ว ขออีกหนึ่งทีได้ไหมอีกหนึ่งทีจะได้ชีวิตเพิ่ม ได้ชีวิตเพิ่มมาอีกแล้วท่านผู้ชมกลายเป็น2นะพลาดได้แล้ว2ครั้งนะ ไป พาไปแล้วหนึ่งมาอีกแล้วท่านผู้ชมเก็บไปครับมี combo เปล่ามี combo เปล่าครับ ไม่มาครับแต่หายไปหนึ่งชีวิตแล้วยังไงอัญมณีแดงก็ยังมาท่านผู้ชม4 3 2ท่านผู้ชมแล้วมีชงหรือเปล่ามีแกด้วยมาจังหวะนี้ขึ้นรางวัลไปก่อนเลยสิจ้า นี่ครับรางวัลเมกาไปครับ 1,092 บาทครับรู้เรื่องไปดิ แล้วยังไง ยังไงต่อครับ ยังไงต่ออัญมณีแดงกับคิวไปขึ้นรางวัลอีกแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โห ห่วงกาแล็กซี่โคตรเอา ได้ชีวิตเพิ่มมาอยู่ครับตอนนี้ไหนยังไงครับเคด้วยมาจังหวะนี้ครับได้แน่นอนครับสะสมไปครับ3ตัวยังไงครับโอ้ยตบด้วยเบี้ยนะเหมือนเบี้ยเลยนะรู้จักเบี้ยป่ะท่านผู้ชมเบี้ยแบบที่เขาแบบ นับถือกันนะ <laughs> นี่ครับไปครับ408แต่มันคืออุกกาบาตนะท่านผู้ชมนะเศษเสี้ยวอุกกาบาตท่านผู้ชม มาครับหมุน3ไปครับรู้เรื่องไม่ดิสุดชีวิตหายไปแล้วสุดท้ายยังไงมาหรือเปล่ายังมาอยู่ครับแล้วเก็บได้ไหมครับโอ้โห เอาไป 1,140 บาทครับเข้า free spin โบนัสครั้งนี้นะแบบว่าโคตรคุ้มเลยนะท่านผู้ชมดูครับ มาครับคูณ20เข้าแล้วแล้วคิวตบไป1ข้อครับมีชงหรือเปล่าลงมาดอกนี้ยังไงยังไงชีวิตหมดแล้วนะชีวิตหมดแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห เอาเงินรางวัลรวมไปฮะ 7,334 บาทครับท่านผู้ชม แบบไม่ต้องเสียตังค์ bet เองเลยครับโอ้โหนี่ครับเอามาแล้วครับ 7,500 ครับขอลอง bet 100บ้างแล้วกันนะ แตกนอกไปขอเน้นๆดิ ขอเน้นๆแตกนอกไปดิโอ้โหอัญมณีมึงไม่ชงหน่อยวะเฮ้ย จังหวะนี้พี่บัวมาปนกแล้วยังไงแล้วมีแตกหรือเปล่าไม่มีครับท่านผู้ชมโอ้ยไปต่อครับพี่เจมาจังหวะนี้ยังไง ยังไงจังหวะนี้มาได้เปล่ามาอีกหรือเปล่าพี่10มา10มาแล้วแตกโพไปจังหวะนี้ไม่มาอีกแล้วฮะท่านผู้ชม ยังไงโอ้เอดอกนี้รู้เรื่องไปดิแล้วมีชงหรือเปล่าโอ้ยพี่เจมาดีแดงรู้เรื่องเลิกเลยครับดอกเดียวนะท่านผู้ชม 2,400มาขึ้นหมื่นเรียบร้อยแล้วพี่ชงก็เปล่าหมดรอบนะจ้าวันนี้นะขึ้นหมื่นครับประสบความสำเร็จอีกแล้วนะแล้วก็ทุน100โอ้โห โคตรปังจริงๆนะเล่นแบบนี้นะไปโตไม่ผ่านจริงๆนะจ๊ะ ใต้คลิปเลยนะโอเควันนี้ก็บอกแค่นี้นะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ let's go.
Wow.